สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้โดน Danger กัด โดน Danger กัด เนี่ย ลอง ลองถามดิว่าทำไมถึงกัดมาม่า กัดป๊าป๊าเมื่อวันก่อน แผล แล้วก็เนี่ย ข้างหลังตรงนี้ อันนี้ไอ้อย่างนี้ นี่ วันก่อนกัดป๊าป๊า วันนี้กัดมาม่า ดูเธอ เธอก็ไม่รู้เป็นอะไร ใครพอทราบได้ไหมคะว่าไทยหลังอานเนี่ย เขาอาการแบบนี้เป็นยังไง เราก็เลี้ยงมาอย่างดี เลี้ยงดีมาก เลี้ยงอย่างเหมือนยิ่งกว่าลูกอีก แต่ก็ยังไม่วายกัดเลยเมื่อเช้าเนี่ย แค่เราอ่ะ จะดูเห็บดูอะไรให้เขา แล้วก็ ไม่รู้เขาไม่พอใจ เขาง่ำที่มือเข้าไปเลยลึกมาก เขี้ยวฝังเลยดึงแขนแทบไม่ออกเลย Why Danger bite mama ลอง tell the fan สิ Why tell the fan Why Danger bite mama เนี่ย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  Danger bite mama เนี่ยเนี่ยเนี่ย why why เนี่ย why tell mama you no love mama you no love mama ฮะ no love mama mama give your food นะ no love เหรอ แล้วจะทำยังไงอะ bite mama นะ จะไปอยู่ที่ไหนได้ ถ้า bite mama น่ะ ใครเขาจะเอา ไม่เอาแล้ว Danger มาม่าป๊าป๊าน่ะ sorry มาม่ายัง sorry มาม่ายัง sorry มาม่ายัง sorry ยัง take care มาม่า sorry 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 เร็ว sorry sorry นี่ sorry นี่ ทำแล้วก็ขอโทษทำแล้วก็ขอโทษ เนี่ยดู
You're careful.
เออทำ แล้วก็ขอโทษ
You, I tell you before, you know trust.
นี่น่ะ ขอโทษตลอด แล้วก็กัดมาม่าตลอดเลย กัดตลอดแล้วแม่ไอ้มาม่าก็โซเนี่ยโซ เนี่ยบวม
Look her ear.
บวมบวม
Look the ear.
เนี่ย
She can bite.
เนี่ย เนี่ยดูสิแล้วป๊าป๊าก็ให้ท้ายตลอดเลย ไม่เคยได้ตีเลยเนี่ย ถ้ากัดแล้วก็ไม่เคยตีเลย เนี่ยไม่เคยตี Danger เลยนะ ไม่พอใจเป็นกัด ไม่พอใจเป็นกัดเนี่ย ดูดิ เนี่ย ฝังอันนี้เขี้ยวใหญ่ฝังเลย ดึงแขนไม่ออกเลยอ่ะเขี้ยวมันฝัง เนี่ย ฝัง แล้วบวม บวมมากเลยบวมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยว เลี้ยงมาตั้งแต่สามเดือน Danger ยังไม่วายเลย เลี้ยงเหมือนลูก ยิ่งกว่าลูกอีก ไก่ไก่ก็จิก เลี้ยงไก่ไก่ก็จิก เลี้ยงหมาหมาก็กัด มันเป็นยังไงกันเนี่ย เนี่ยเสียใจมากเลยเนี่ย บวมแขนบวม นี่เขี้ยว แต่อันเนี้ยฝัง เขี้ยวฝังเลย ดึงแขนไม่ออกเลย เขี้ยวมันฝัง เนี่ยเดี๋ยวนี้คือเลือด เลือดมันซึม เลือดซึมออก แล้วมันเขียว ตรงนี้เขียว เขียวเลย เดี๋ยวไปลองไปดูไก่นะ ไก่ก็ยังจิกเลย เลี้ยงไก่ไก่ก็จิก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูค่ะ นี่ดูตัวนี้นี่ ดูเต่าเต่างอย เต่างอย เต่างอยนี่ก็ร้าย เตะมาม่า เต่างอยอ่ะ เตะมาม่าเหมือนกัน เต่างอย มาเตะ เตะมาม่าทำไม เต่างอย เต่างอยมาม่าทำอะไรให้ ฮะ มาม่าทำอะไร มาม่าทำอะไรเต่างอย ทำไมเต่างอยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เต่างอย มาม่าก็รักเต่างอย เต่างอยก็เตะมาม่า ดูดูดูเพื่อนดูดูเลี้ยงไม่เชื่องทั้งหมาทั้งแมวเอ้ยทั้งหมาทั้งไก่ ดูดูดู ดูสิ นี่เรื่องจริงนะ เนี่ย แล้วก็มีพ่อมันอีกเนี่ย เดี๋ยวดูพ่อมันนะ โอ้ยพ่อมัน เนี่ยไอ้โจ๊ด ทั้งหมาทั้งไก่ เลี้ยงไม่เชื่องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเตะมาม่า เตะทำไมโจ๊ดโอ้ยโจ๊ดโจ๊ดโจ๊ดเตะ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 เนี่ยดูสิ นี่เรื่องจริง ทำบาปทำกรรมอะไรไว้เนี่ย ทั้งไก่ทั้งหมามากัดหมดเลย เลี้ยงก็ดีไม่ดี เอาเอาสีทองมา สีทองช่วยมาม่าเร็ว สีทองช่วยมาม่าเร็ว เนี่ยไอ้โจ๊ดเตะมาม่าเนี่ย เร็ว สีทองช่วยมาม่า เร็ว เอ้ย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 ดูดูดูไอ้โจ๊ด โจ๊ดว่าไง เนี่ยดูดูดูนะ เดินไม่ได้เลยเนี่ย เอ้าเดินไม่ได้ เออเดินไม่ได้ เออจิกจิกจิก เนี่ยดูดูเอา ดู นี่เพื่อนดู นี่เรื่องจริง เลี้ยงยังไงก็ไม่เชื่อง นี่ดูดิขาจิกจะแดงเลย